สวัสดีค่ะ ปังไม่ไหวจะแย่อยู่แล้ว วันนี้ออเดอร์รัวๆนะคะ กระเป๋ากระจูดนะคะ พร้อมส่งเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ คือทางร้านไม่มีกล่อง ส้มก็เลยได้สั่งกล่องมาแพ็คที่บ้าน แล้วก็ส่งกระเป๋า น่าจะวันนี้ ทุกใบทุกรุ่นทุกออเดอร์ค่ะ ก็จะเริ่มแบบว่าแพ็คเขาก็บอกกรรมวิธีให้ไปซื้อไปเอากล่องเก่า แล้วก็ไม้นี่ก็ห่อด้วย bubble แล้วก็ส่งก็ได้ แล้วก็ติดชื่อที่อยู่ เพราะว่าทางร้านไหนก็คือ ถ้าไปรษณีย์กล่องมันจะใหญ่ มันจะใหญ่แบบนี้ค่ะ มันจะแบบ คือแต่ละไอ้นี่คือมันจะเป็นแบบใส่แค่ใบเดียวเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ เพราะส้มจะเริ่มส่งวันนี้ ก็จะตัดกล่องแล้วจะแพ็คจะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดเนาะมันไม่มีกล่องแบบไอ้เนี่ย แต่มีถ้ากล่องแบบเนี้ยก็กราบขอบพระคุณ FC นะคะ มีแม่ท่านหนึ่งแกไม่ขอระบุชื่อเนาะ แกสั่งของให้กระเป๋าให้สวยๆจากทางร้านเจ๊ส้มโอคนสวยนะคะ ให้ยายสมควร1ใบน้าต่าย1ใบนะคะ เดี๋ยวประมาณบ่ายๆเดี๋ยวส้มจะเอาไปให้น้าต่ายกับยาย ก็กราบขอบพระคุณแทนน้าต่ายกับยายนะคะ ขอบคุณนะคะ เนี่ยค่ะ สนใจทักได้เลยนะคะ ออเดอร์เรายังมีมารัวๆเนาะ แล้วก็สินค้าเราก็มีแปลกใหม่มานำเสนอ ตลอดเลยนะคะ เนี่ย กระเป๋ากระจูด แต่รอบหน้าไม่มีอันเล็กนะ รอบหน้าจะมีอันใหญ่ หน้าของน่าจะมาถึงพรุ่งนี้ค่ะ กระเป๋าส่วนมากจะเป็นกระเป๋าสายสะพายนะคะ รอบหน้าเนาะ มีแต่เลิศๆค่ะ สนใจสั่งได้เลยนะคะ กระเป๋ากระจูดร้านเจ๊ส้มโอค่ะ ไม่ขายส่งนะคะ ขายปลีกอย่างเดียว <laughs> ยังไม่มีทุน เนี่ยค่ะ รุ่นนี้ก็ยังเหลือนะคะ ยังไม่หมดนะ เนี่ยค่ะ มีแต่อันสวยๆ มีแต่ใบใหญ่ๆค่ะ เนี่ย ดู ลูกสาวแม่สวัสดีค่ะ นางไม่เห่าค่ะ มีแต่ใบใหญ่ๆ ใบสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ย โอเคค่ะ ฝากอุดหนุนหน่อยนะคะ ร้านเจ๊ส้มโอกกตูมค่ะ บ๊วยยังมีนะคะ บ๊วยยังเหลืออยู่ 8 ถุงนะคะ เอามาประมาณ 40 ถุง เหลืออยู่ 8 ถุงนะคะ สนใจทักได้เลยนะคะ วันนี้ก็น่าจะขายประมาณช่วงบ่ายๆ ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ